ດຽວຊິໃຫ້ເດັກໆທີມງານເຮົາສອນຂັບເຮືອ ເຈັບໃຈມື້ນັ້ນ ຂັບເຮືອຂ້າມຟາກບໍ່ໄດ້. <laughs> ພາຍເອົາຫັ້ນຕິ ເກືອບມາບໍ່ຮອດ ຂັບໂຄ້ງໄປໂຄ້ງມາ ຫາເຈົ້າກໍບໍ່ພໍ້. <laughs> ໄປ ລົງມາ ມາສອນຂັບແດ່ ມາເທື່ອໜ້າຈັ່ງຊິໄດ້ສະບາຍເນາະ. ເຫັນເຮືອຢູ່ຟາກນັ້ນກໍຕິດມາໂລດ. ອັນນີ້ສັກກະກ່ຽວວຽນກ່ຽວວຽນຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ຂ້າມຟາກຈັກເທື່ອ. <laughs> ແບບວ່າມັນໂຄ້ງຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊີ້ ມັນບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະວ່າຕ້ອງວຽງໄອ້ຫາງເຮືອໄປທາງໃດ. ໂອ້ຍ ໄປ ລົງ. ດຽວມາລຸ້ນນຳກັນເນາະວ່າເຮົາຊິຂັບເປັນຫຼືບໍ່. <laughs> ຕ້ອງໃຫ້ເປັນໃຫ້ໄດ້ເດີສູ ບໍ່ໄດ້ນີ້ບໍ່ຍອມ.
ຍ່າງ
ຢ່າຊິເຮັດໃຫ້ເຮືອລົ້ມເດີ. ໃຜຊິຂັບກ່ອນ?
ເຈົ້າໃຫ້ຊິນະ
ໂອເຄ ເຈີກັນ. <laughs> ຢູ່ໄດ້ຄວາມສັ່ນ.
ຕິດເລີຍ ຕິດເຂົ້າພຸ້ນເລີຍ ຕິດສັດໄປຫັ້ນນະ.
ເອົາ ມອດຕິແລ້ວ ມັນກໍຕ້ອງຕິດກ່ອນລະເນາະ.
ຕິດຕັ້ງໃຫ້ລາວຕິດແລ້ວໂຊສີມື.
<laughs>
ຕິດຂາໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ຕິດຕົງບໍ່.
ມາ ດຽວເຮົາຊິລອງເປັນຄົນຂັບ. ເອົາ ຖາມກ່ອນ ຖ້າສົມມຸດວ່າຊິໄປຊ້າຍ ວຽງຫາງຈັກໄປເບື້ອງໃດ?
ຂວາຕິ ເບື້ອງຊ້າຍ ເບື້ອງຂວາ ແຕ່ວ່າ
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ
ເບື້ອງຊ້າຍ ເບື້ອງຂວາ ຂວາ ไปวางนี้ ไปวางนี้
อ่ะสมมุติว่าสิไปเบื้องนี้เบื้องนี้
ตรงนี้วะ
เออ
กับแม่บัว
เวียงขวาเนาะ
ไปวางนี้ก็เวียงซ้าย
จักแม่นเวียงไรบัดนี้
เอา
<laughs> เบิ่งคักเลย เออ
มันเบิด
เอาสมมุติว่าสิไปฝากเบื้องนั้นสิเวียงทางไหน
หัวติ
สิได้ขวาเอาสี่มือก่อนใส่ขวา
เออ
เบื้องไหนเบื้องขวาเอา
นี่วางนี้ วางนี้เวียงข้างนี้
เออเบื้องไหนเบื้องขวาเออสมมุติว่าสิไปซ้ายเวียงขวา
นี่เวียงซ้ายแล้วมันก็เข้าหัน
บ่ไหลเรื่องอันนี้เบิ่งคักนะ <laughs> อธิบายบ่เป็น
เอาจะสิว่า ไม่ใช่ก็เมียงหัวไม่หัวก็เมียงซ้าย
เออไปซ้ายเวียงขวาไปขวากับเวียงซ้ายคมสันว่าแม่นบ่
นี่ พวกเราเนาะ พวกเราเนาะพวกเราเนาะที่น่ะพวกเราพูดเอา
ไปทางไหน
อาหารดึงมา ดึงมานี่
ไปทางไหน
อ้าวเนี่ยอะไร ดึงเรื่องพี่ไอ้น้อย ว้าว
ทางไหนทางไหน
ได้ได้
หนึ่งข้างเงาหนึ่งข้างเงา หนึ่งมา ผมลงมาลงมานี่ มาลง ป้ามานี่ชื่อรถมันลงห้าง
ไปซื้อเหรอ มองมอดอยู่มองไหน
อันนี้หางมือนะเออ
ไปทางไหนไปอยู่ อ๋อ
เออหนึ่งให้เห็นละ
ไปทางไหนแล้วนี่
นี่เลย
เริ่มอะไร
บ่เป็น ทางไหน เรื่องนี้วะ เรื่องไหน
นี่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 
บางนี้นึกว่าพี่นึกว่าพี่
ฮะ
นึกว่าพี่เอา
เอาโอ๊ย
ยังว่า
มันคือบ่ไป
แล้วจะวนไปวนมา
ไอ้คนเดินมาอยู่
อ้าวกูบ่เฮ็ดบ่เป็น
ตอนที่จะฟังไปมาหาฝั่งนี้ แล้วเข้าไหม
เมืองนั้น
เมืองไหนเมืองนั้น
เมืองนั้นเอียงนี้
เออ
เฮ้ย
ไปเมืองนั้น ไปเมืองนั้นน่ะนึกว่าพี่ หมดหมดหมด
รถเนี่ย เออเนี่ยแหละ
ขันที่ไปภาคนั้นอย่านึงยุไปเมืองนี้
อ๋อโอเค
อ้าวเชี่ยมันจะจำเสียงเอาเป็น
ทั้งมันแล้วมันอยู่ผมนี่ โอ้ยเมื่อย
โอ้ยเมื่อยคมสันนะ
นี่ก็เป็นแน่
เออ เออก็เป็นแนวเนี่ยเออเบิ่งสภาพเลย
อย่าพานั่ง
เอ้า
อยู่เงินเมื่อยเมื่อย
เอ้ ย มาแล้วมาแล้วเอานั่งทำใจกันมาหนึ่ง
ปั่นเอวลั่นปั่น ไปอยู่เมืองนั้นฮะ
สมมติว่าสิไปเบื้องนี้เอาไปทางนี้อ๋อ
โอ้ โอ้ย วันเดียวเลย
ลงที่จุลงที่
นมน้อย
รถ
อยู่ไหม เออ
ได้กี่ด้านเมืองไอ้น้อย ได้กี่ด้านเมือง ไปแล้วคุณไปแล้วเสียใจเด้อ
เลย
ได้เหรอ ได้อ๋อ
หุ่นพักลงมานี่
ทางไหนนี่เหรออ๋อ
หนึ่งไม่แห้ง
เอาพุ่งมาเลย
เล่หนึ่งเขาอ่ะ
เอาพุ่งไปแล้ว
หนึ่งน้ำมัน เลย เอาขึ้นมาหก
ที่ตื่นเลยนะ
คืออาเค เป็นของน้องเนาะที่เอาโค้งลงเลย
หกหก
ถ้าสมมติถ้าสิโค้งไปหุ่นนี้ดึงไปทางไหน อ๋อบ่แม่นเออ
หนึ่งมาบังนี่ใช่ไหม
อ๋อดึงทางมาเบื้องนี้ โอ้
โอ้เรื่องซื้อน้ำมันด้วยเนาะ
เอาซื้อ ไปซื้อเด้อ
ไม่ใช่
ເອົາ ຊິໄປເບື້ອງນັ້ນແຫຼະບຸນ ຊິໄປເບື້ອງນັ້ນ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າເບື້ອງນີ້.
ໂອ້ຍ ນ້ອງຂໍຄຳຫົວໄປນີ້ວ່າ
ມີຫົວໄອ້ນີ້.
ຊື້ ຊື້ ຊື້.
ອາ ວຸນຕົວນີ້ ອາ
ໄປ ໄປໂລດນັ້ນນະເດີ.
ຖືໄມ້
ໄດ້ ໄດ້ ເອົາ ໂຄ້ງ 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 ວຸນ ໂຄ້ງ ໂຄ້ງ ນີ້
ດຶງມາຝັ່ງນີ້ ອະ ນ້ອຍ ມີຫົວ. ນີ້ລຳໂພງມາເນາະ ມັນຍິງອະໄລເລີຍ ມາແລ້ວມາ ມາແລ້ວເງົາ ມາ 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 ມັນ ມາເຫັນແລ້ວ ເຂົ້າມາ ໃຫ້ຢູ່ໃນຫົວ ແມ່ຍອມ
ເອົາ ດຶງໄປໃສນີ້ ໄປນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງແນວນະ ມີຫົວໄຫນນີ້ ຖືເລີຍບໍ່?
ມີຄົນມາບໍ່?
ມັນງໍບໍ່ເຮົານີ້.
ເອົາ ຈອດ ຈອດ ຈອດ.
ມັກໃນ ມິນ ມິນ ຍັງມິນຫົວ
ມິນຫົວເບຍ.
ສົມມຸດວ່າຊິຂ້າມໄປຟາກເບື້ອງນັ້ນ ຊິດຶງໄປທາງໃດ? ທາງນີ້ ທາງນີ້ເນາະ ດຶງມາເບື້ອງນີ້. ນີ້
ເທ່ໆ ປ້ອນ. ໄປຈະເຫັນນະ ທີ່ລະກັບໄປເຮັດເອງ.
ເອີ
ໄປເດີ ນີ້ນ້ອຍ ໄປໂຄກໂຄກຕາເດີ ໄປ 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 ຕ້ອງຂອງເຮືອ
ເອີ ຢ່າມາ ຢ່າເຂົ້າເລື່ອງນີ້ນະ ໄດ້ເລີຍ.
ໄປ
ເຮົາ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 
ສຽບ.
ເອົ້າ ມານີ້ ເຮົາເຫັນນ້ຳ ມັນເຫັນນ້ຳເຮືອເຮົາ.
ວ້າວ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເອົາອີກ ເອົາອີກ ລອບໜຶ່ງ.
ໄປຫາຍັງອອກວິນຫົວ.
ຄົມສັນເລີ່ມວິນຫົວແລ້ວ.
ເອົາອີກລອບໜຶ່ງນະ.
ເອົາອີກລອບໜຶ່ງ ລອບສຸດທ້າຍ.
ເອົາ
ໂອເຄ ເຂົ້າຮົ່ມ ເຂົ້າຮົ່ມ. ດຽວເຮົາຊິຂັບເປັນເທື່ອສຸດທ້າຍ ເພາະວ່າເປັນແລ້ວ. ອາຍາ <laughs> ພໍໄດ້ ພໍໄດ້. ຮູ້ຈັກຈັງຫວະມັນແລ້ວກໍງ່າຍ. ສ່ຳຂ້າມຟາກນີ້ສະບາຍ. ມື້ນັ້ນມາບໍ່ໄດ້ <laughs> ມື້ນັ້ນມັນກໍໂຄ້ງໄປໂຄ້ງມາຢູ່ກາງວັງເພິ່ນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສະບາຍນະຈ໊ະ ເພາະວ່າທີມງານເຮົາສອນດີນະຮະ. ຈັກຊ້າຍຈັກຂວາ <laughs> ວຽງເລີຍ ເອົາທີ່ສະບາຍໃຈ. ໂອເຄເນາະ ດຽວເຮົາຊິຕິດຈັກເຮືອ ແລ້ວກໍແລ່ນຂ້າມຟາກເບື້ອງນັ້ນ.
ເອົາ ເຮົາເຫັນນ້ຳ
ໂອເຄ ຜ່ານ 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 ຜ່ານ. ພໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ຢູ່
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ຂອງຊັ້ນເດີ.
ວ່າມັນອ່ອນ
ໄປຊິໂຕນນ້ຳ ໂດຍ ເອີ້ນຊື່ໆ. ເອົາໂຕນເບິ່ງ ໂຕນເບິ່ງ.
ນ້ຳ
ເອົ້າ ໜາວຍັງ
ໜາວເຫລອ? ຮ້ອນ
ມື້ນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ ດຽວມື້ໜ້າຊິມາແອບຂັບໃໝ່. ພໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຄົມສັນ ບຸນໃຫຍ່ ຜ່ານຢູ່ບໍ່?
ຜ່ານຢູ່
ຜ່ານຢູ່. ເວົ້າແຮງໆເບິ່ງ.
ຜ່ານຢູ່
ຜ່ານຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນມື້ໜ້າ. ມື້ນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ເຮີ້ຍ.
ขาโตเลย.